มาแล้วลูกค้านะครับรถนะครับหน่วยงานปลดระวางผู้บริหารลูกค้าราคาเบาๆนะครับหายไปจากป้ายแดงกว่านะครับ 50% เลยลูกค้านะครับสำหรับ Toyota Camry นะลูกค้า 2.0 ตัว G นะครับผมนะตัวเบนซินนั่นเองนะลูกค้านะแล้วผมบอกเลยว่าสภาพนะครับโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับ นะสภาพสวยๆเลยนะครับใครกำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านนะครับ ลูกค้าก็สามารถนะครับเป็นเจ้าของ Toyota Camry ได้นะลูกค้านะ และผมบอกเลยว่าสภาพนะครับนะโครงสร้างเกรด A นะครับมีวารันตีหลังการขายให้ลูกค้าครบๆเลยนะครับ ลูกค้านะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับนะ ใครมองหาอยู่นะครับนะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดและป้ายทะเบียนสวยๆที่ลูกค้านะขึ้นหน้าขึ้นต้นด้วย 9 แบบนี้เลยลูกค้านะครับ ตามด้วย 3134 สวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับนะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเต็มๆเนี่ยรีวิวเจ้าคันนี้ได้แบบจุใจเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาแล้วครับนะพบกับผมเซเบอร์แล้วนะครับลูกค้านะวันนี้นะครับผมมีรถนะครับหน่วยงานประวานนะครับรถประจำตำแหน่งรถผู้บริหารนะครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันเลยนะครับและนะครับก่อนอื่นนะครับผมนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆนะครับแบบนี้มานำเสนอลูกค้าด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับลูกค้าอย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็น engagement นะครับในการนำคลิปแบบนี้นะฮะไปขึ้นหน้าฟีดของบ้านแดงลูกค้าท่านอื่นด้วยครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับนะลูกค้านะรายละเอียดตัวรถนะลูกค้านะคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Camry ลูกค้า 2.0 ตัว G นะครับ ปี 2019 นะครับมากับราคาค่าตัวเพียงแค่ 679,000 บาทลูกค้าเลขมาอยู่แสนกลางเท่านั้นเองนะครับนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง 11,000 นะครับถึง 12,000 เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับตัวรถนะลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ลูกค้าพร้อมไฟ daytime สวยๆแบบนี้เลยพร้อมไฟตัดหมอกนะครับตัวจิ๋วนะครับแต่ประสิทธิภาพในการใช้งานสูงมากๆเลยนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง 2 จุดเลยนะครับดูเหลี่ยมโครงสร้างของฝากระโปรงลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะลูกค้าสวยๆเลยนะครับผมนะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะลูกค้านะ ช่วงล่างนะครับนะสวยๆเลยลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลย อาจจะดูยากหน่อยนะลูกค้านะเพราะว่าตัวล้อนะครับนะมันพอดีซุ้มเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะลูกค้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้ลูกค้าครบๆแบบนี้เลยและที่สำคัญลูกค้ามีในส่วนของ blind spot มาให้ลูกค้าด้วยนะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะลูกค้าเป็น smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคันนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ ภายในนะครับนะได้เบาะหนังสีดำนะครับคู่หน้าแบบนี้เลยปรับไฟฟ้านะครับคนขับนะครับจะมีในปุ่มของ Lumbar Support ตรงนี้เพิ่มมาให้นะฮะส่วน ผู้โดยสารตอนหน้าจะไม่มีให้นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับเกรด A เดิมๆเลยลูกค้านะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะตัวน็อตนะครับเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับนะสวยๆเลยลูกค้านะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับใครหาอยู่นะ โครงสร้างดีมากลูกค้านะครับ นะฮะ รับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% นะครับสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบลูกค้าสติกเกอร์นะครับนะคันนี้นะครับได้รับการดูแลจาก B-Quik นะครับ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมมี warranty หลังการขายให้ลูกค้านะครับถึงนะครับ2ปี 20,000 โลในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับและนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้ 100% ก่อนส่งมอบเลยนะครับผมด้านหลังนะครับตรงรุ่นเลยนะครับมีแอร์สำหรับผู้โดยสารให้ 2 ช่องนะครับพร้อมช่องชาร์จไฟถึง 2 ช่องแบบนี้เลยนะครับนะตามสไตล์รถผู้บริหารเลยนะครับด้านหลังได้เบาะหนังสีดำเช่นกันเลยนะครับด้านหลังนะครับจะมีม่านไฟฟ้ามาให้นะลูกค้านั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับตอนรีวิวด้านในนะครับ ด้านข้างๆนะครับนั้นจะมีสองม่านแบบ manual มาให้นะลูกค้านะ รถหน่วยงานประวานนะครับรถผู้บริหารนั่นเองนะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับเป็นอาร์ประตูนะครับ ตัวน็อตประตูเดิมๆจากโรงงาน นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับนะใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะและโครงสร้างนะครับลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะครับเกรด A นะครับตัวเป็นอาร์ต่างๆ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะได้ไฟท้ายแบบ LED นะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังถึง 4 จุดเลยเอาแล้วนะครับคาดเอวนะสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมสติ๊กเกอร์นะครับ Camry นะครับ 2.0G อยู่ครบเลยนะครับ ฝาท้ายนะครับลูกค้านะ กว้างและลึกนะครับนะ ผมจากประสบการณ์ที่ผมสอบถามมาลูกค้านะเขาบอกว่าด้านหลังของ Toyota Camry นะครับนะสำหรับนะครับ ลูกค้าที่เล่นกีฬาอย่างเช่นกีฬากอล์ฟเนี่ยครับที่มีปัญหามากๆเนี่ยเขาบอกว่าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้2ถุงเลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบแบบแน่ชัดเจนนะเพราะว่าเราไม่เคยตีเนาะแต่ว่าลองสอบถามจากผู้ใช้จริงนะครับนะ ด้านล่างนะครับนะเครื่องมืออะไรอยู่ครบนะฮะและนะครับยางอะไหล่นะครับได้เป็นแบบ full size เลยลูกค้าล้อแม็กมาให้เลยนะครับผมนะสภาพสวยๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะผมบอกเลยว่ารถนะครับพวกนี้นะไม่ค่อยช้ำนะลูกค้านะเพราะว่าป้ายแดงนะครับ อยู่ที่1,400,000 บาทลูกค้านะครับ คนที่จะซื้อตอนป้ายแดงหน้านะผมบอกเลยว่าลูกค้าต้องมีเงินเดือนไม่ต่ำกว่า40,000นะครับเพราะว่ารถผ่อนมา20,000นะครับผมนะครับป้ายแดงผ่อน20,000ลูกค้า ปัจจุบันนี้นะครับผ่อนอยู่เพียงแค่หมื่นต้นเท่านั้นเองลูกค้าประหยัดไปเกือบ10,000เลยครับกลมๆเลยผมว่ากลมๆประหยัดไป10,000เลยนะลูกค้านะครับตัวโครงสร้างนะครับเกรด A นะครับผมลูกค้าตัวน็อตต่างๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับไม่ควรพลาดนะครับนะใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลเบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เช่นกันเลยนะครับสติ๊กเกอร์อมกอยู่ครบเลยนะครับนะตัวหัวน็อตต่างๆลูกค้าดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะสติ๊กเกอร์นะครับเพจต่างๆอยู่ครบเลยลูกค้านะครับ นะตัวโครงสร้างเช่นเดิมลูกค้า เกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ครับส่วนนี้เลยทำไมผมถึงบอกว่าให้ทำไมผมถึงให้ดูทั้งสี่บานใช่ไหมลูกค้าเพราะว่านะครับลูกค้าจะได้ทราบเลยว่าตัวรถอะผมอะไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวานะ และลูกค้าจะได้สบายใจด้วยนะว่ารถนะให้ดูแค่บานเดียวเองบานอื่นอีกฝั่งหนึ่งมันพลิกคว่ำหรือเปล่าอันนี้ให้ดูทั้งสี่บานเลยไม่มีเลยนะครับนะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 เซลเบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เช่นกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Camry นะลูกค้า 2.0 ตัว G นะครับปี 2019 ราคาเพียงแค่ 679,000 บาท ลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 11,000นะครับแต่เผลอๆนะอาจจะอยู่แค่ 1,500 นะครับถึง 10,500 นะครับถึง 22,000นะไม่เกินนี้นะอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับผมนะผมมีวารันตีเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆเลยนะครับนะพร้อมนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านเลยและนะครับเก็บรายละเอียดนะครับตัวรถก่อนส่งมอบทุกคันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านในนะลูกค้านะว่าด้านในในคลิปแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับผม มาครับด้านในนะลูกค้านะหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงกลางนะแสดงผลแบบดิจิตอลนะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับผมนะสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับนะและนะครับถ้ามีปัญหานะลูกค้าเห็นไหมครับ มันจะโชว์เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับจะมีข้อความขึ้นมานะ ด้านหน้าจอมีถ้าเกิดมีตัวไหนมีปัญหาตัวนี้นะครับ ระบบการจอดมีปัญหาเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราจะจัดให้นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่มานะครับต้องขออภัยลูกค้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวานะครับสติ๊กเกอร์นะครับ ตรงเลขเขียนแบบนี้นะครับ ตัวไฟตรงนี้นะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะลูกค้านะอันนี้คือไฟลมยางเฉยๆนะครับ อาจจะมีด้านใดด้านหนึ่งที่ on เฉยๆนะ มาแจ้งเตือนนะครับนะ แล้วก็นะครับคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะลูกค้าซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของ Cruise Control มาให้เลยนะครับนะนี่ไหมครับ ระบบนะครับช่วยจอดผิดปกตินะครับกรุณาติดต่อศูนย์บริการเห็นไหมครับเพราะว่าไอ้ตัวด้านซ้ายนี้มันโชว์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราทำการแก้ไขปัญหาให้ครับลูกค้าไม่มีปัญหาเนาะตรงนี้เราแก้ไขให้แล้วเพราะว่ารถมือสองเนาะ มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะเราถึงเป็นรถมือสองนะครับเราถึงมีการแก้ไขให้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปข้างต้นเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับนะเป็นในส่วนของนะครับควบคุมนะครับ ในส่วนของหน้าจอวิทยุนะครับและนะครับ สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้ลูกค้านะครับ นะฮะเลื่อนดูได้เลยลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับนี่ครับ ระบบช่วยจอดนะครับ parking นะครับ blind spot นะครับ RC TA นะครับ อันนี้เปิดอยู่นะครับนะทุกอย่างโชว์หมดนะครับนะ ไม่ต้อง อันนี้เลยนะครับนะ ไร้ความกังวลนะครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะให้โฟกัสคนขับอะครับโฟกัสอยู่การขับขี่นะครับนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ต่างๆนะครับนะ ส่วนใหญ่จะมีครบหมดอยู่แล้วครับลูกค้านะครับ ในส่วนของ Toyota Camry นะ เป็นไงครับ บอกหมดเลยนะครับนะ เป็นไง สวยๆเลยนะครับนะ Auto Start Stop มีให้ครบเลย นะครับนะ นะครับ นะครับ ด้านขวานะแผงประตูนะครับ กระจกออโต้สีบานนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อม memory seat ให้คนขับถึง2จุดเลยนะครับ และปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับมีออโต้นะครับ brake hold มาด้วยปุ่ม start stop มาให้ด้วยนะครับผมนะ ด้านในนะครับนะด้านคอนโซลด้านหน้าสีดำที่สวยลูกค้า แต่ว่าตรงนี้นะครับจะตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับแล้วซ่อนนะครับ daylight ไว้ข้างใต้แบบนี้เลยนะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเลยนะครับผมนะส่วนตรงกลางนะครับนะตกแต่งด้วย piano black นะครับมาพร้อมจอกลาง touchscreen นะครับลูกค้าแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อม wireless charger ให้แบบนี้เลย และช่องชาร์จไฟนะครับ 12 วัตต์นะครับนะแล้วก็ USB AUX มาให้แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed ลูกค้า นะครับแล้วก็มาพร้อม auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยนะครับ ช่องเก็บของนะครับตามสไตล์ Camry นะลูกค้านะลึกและกว้างมากๆนะครับสำหรับเก็บของตรงกลางนะครับกระจกมองหลังนะครับลูกค้าตัดแสงอัตโนมัติแบบนี้เลยลูกค้านะครับสวยๆเลยนะครับนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมผ้าหลังคานะครับได้เป็นสีเทาลูกค้านะครับ ไม่มีร่องรอยของการเลอะเลยนะครับ ไม่มีรอยเจิมด้วยนะครับนะม่านบังแดดด้านหน้านะครับผมนะแอร์แบ็กนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้นะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับนะส่วนคนขับนะครับนะมีให้เช่นกันเลยนะครับผมนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับใครที่มองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ด้านบนนะครับมีที่เก็บแว่นให้นะครับผมแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับ ให้ถึง2ดวงนะครับมันจะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับลูกค้าเพราะว่ามันจะวอร์มๆนิดนึงนะตอนคืนนะครับนะแต่ตอนคืนมันจะสว่างนะครับเพราะว่ามันเป็น LED นะครับใครที่สนใจนะครับ Toyota Camry คันนี้นะครับ เป็นตัว 2.0G ปี 2019 เลขไมล์อยู่แค่ 158,000 โลลูกค้ามากับราคาค่าตัวเพียงแค่ 679,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 นะครับถึง 12,000 เลยนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะถ้าเครดิตดีก็อยู่ประมาณ 1,500 11,000นะครับถ้าเครดิตปานกลางก็ประมาณ 11,000 ถึง 12,000นะครับถ้าเครดิตพอไปได้ก็ประมาณ 12,000นะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังต่อลูกค้าว่าด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอะไรให้ลูกค้าบ้างและด้านหลังนะครับ สภาพดีไหมนะครับ ด้านหลังนะครับด้านเบาะหนังสีดำเช่นกันลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับนะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้นะครับพร้อมช่องชาร์จไฟให้ถึง2ช่องแบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของห้องเครื่องนะลูกค้าว่า รถนะครับนะปีนะครับ2019กับเลขไมล์แสนกว่าเนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับผม มาครับเรามาดูส่วนของห้องเครื่องกันนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับหรือ 2,000 ซีซีนะครับของโตโยต้านะครับ ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะฝาครอบเครื่องอยู่ครบเลยลูกค้านะครับไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนเลยนะครับผมนะ ฝากระโปรงด้านบนนะลูกค้านะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ เบ้าโช้คด้านบนนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับนะ นะฮะมาจากโรงงานอยู่ครบเลยลูกค้านี่ครับท่อแอร์ลูกค้าผมบอกเลยว่ายิ่งน้ำเยอะยิ่งดีนะผมบอกเลยนะครับนะถ้าท่อแอร์น้ำเยอะนะผมบอกเลยนี่คือข้อดีมากๆเลยนะครับนะ ตัวแท่งเครื่องลูกค้าดู mark จากโรงงานอยู่เลยนะครับนะต่างๆนะครับผมนะคานด้านหน้าเดิมๆลูกค้านะ รูหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะลูกค้าไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ ตัวหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะฝากระโปรงด้านบนนะครับนะไม่เคยแกะไม่เคยไขเช่นกันเลยนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับแล้วดูตัวโครงสร้างเป็นอาร์คสวยๆเลยลูกค้านะครับ นะซุ้มล้อด้านบนนะครับนะเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้านะซุ้มโช้คด้านบนนะ ครับมาจากโรงงานอยู่ครบนะครับกล่องฟิวนะครับนะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับกรองอากาศก็เช่นกันนะลูกค้านะมาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับได้ลูกใหญ่ไปเลยนะครับก่อนส่งมอบนะครับเราจะทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะลูกค้านะเพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าคันนี้นะครับแบตเตอรี่ขอกันยา67ลูกค้านะครับเกือบ1 ปีนะครับแบตเตอรี่ใช้ได้อีกยาวนะครับอีกประมาณปีหน่อยๆเลยนะครับมาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ลูกค้าดูได้เลย นะครับ สวยๆเลยนะครับผม นะครับสายพานลูกค้าดูทำงานปกติมาก นะครับ เป็นเครื่องโอ้โหมาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับนะผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะส่วนในส่วนของ ABS นะลูกค้า เดิมๆจากโรงงานนะครับ สายไฟไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะครับนะและนะครับสายไฟนะครับลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ อยู่ในสายขดอยู่ในท่อแอร์อยู่ในสายถักและอยู่ในเทปพันสายไฟเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับนะเพราะว่าราคาหายจากป้ายแดงผมบอกเลยว่า 50% แน่นอนนะครับนะตอนนี้เหลือไม่ถึง700,000นะครับเกินด้วยนะแผงกันความร้อนมีให้นะครับนะลูกค้าเลอะตามการใช้งานนะครับสติ๊กเกอร์ด้านบนนะครับ อยู่ครบทั้ง3ตัวเลยนะครับเป็นไงบ้างครับลูกค้ารถปี 19นะครับลูกค้ากับเลขไมล์150,000ลูกค้านะ ดูสภาพห้องเครื่องได้เลยนะครับนะ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ก็คือเราสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ง่ายกว่า อันนี้คือข้อหลักเลยนะครับทำไมเราถึงเน้นนะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะลูกค้านะแต่ลูกค้าดูสภาพห้องเครื่องได้เลยนะครับสภาพห้องเครื่องคือดีมากๆเลยนะใครหาอยู่ผมบอกว่าไม่ควรพลาดแน่นอน 100% เลยนะครับผมนะ มาเป็นไงบ้างครับลูกค้าสำหรับการรีวิวนะครับแบบละเอียดสำหรับเจ้า Toyota Camry 2.0G คันนี้ผมบอกเลยว่างานดีมากๆเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Camry คันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 นะครับเซลเบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับผมนะหรือ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เช่นกันเลยนะครับผมนะผมมีวันที่หลังการขายให้นะครับเครื่องเกียร์ถึง 2 ปี 20,000 โลลูกค้าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้ 100% ก่อนส่งมอบลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Camry คันนี้นะครับเป็นตัว 2.0G นะครับปี 2019 นะครับราคาอยู่เพียงแค่ 679,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ไม่เกิน 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ช่องทางที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมีวารันตีให้สำหรับนะครับใครที่ซื้อนะครับนะไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือไฟแนนซ์นะเอาซื้อไฟแนนซ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ครับซื้อไฟแนนซ์ทุกกรณีนะครับ ผมมีการตรวจรถให้จาก 3 บริษัทนะครับ ตรวจรถนะครับนั่น ส่วนกลางนะลูกค้านะที่นะครับนะเป็นข้อบังคับของไฟแนนซ์นะครับว่าซื้อไฟแนนซ์ตอนนี้ต้องตรวจรถทุกคันเลยนะครับนะอันนี้เป็นข้อของไฟแนนซ์เลยนะครับนะจาก3บริษัทนะครับที่เรา co อยู่นะลูกค้านะก็คือนะครับบริษัท Blue Inspection นะครับนะ One Two Car Inspection นะครับและบริษัท Lemonade นะครับเป็น 3 บริษัทนะครับที่นะครับ ไฟแนนซ์นะครับยอมรับผลในการตรวจรถนะครับนะว่ารถนะครับโครงสร้างดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%นะครับนะสำหรับคนที่ซื้อสดนะครับนะผมมีนะครับตรวจรถให้เช่นกันเลยนะครับ หรือจะพาลูกค้ามาดูพาคนที่ลูกค้าไว้ใจมาดูก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะครับนะแต่ว่าถ้าอยากให้เราตรวจรถให้ยินดีไม่มีปัญหาเพราะว่าเรารับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับหากซื้อไปนะครับตรวจจบพบเจอนะครับ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ พร้อมแถมค่าเสียเวลาให้นะครับผมนะเป็นไงบ้างครับลูกค้านะครับจากการรีวิวแบบจัดเต็ม เจ้า Camry นะครับผมนะยังไงครับผมขอฝากช่องใหม่ของผมไว้ด้วยนะครับนะเพราะว่าผมมีทั้งช่องกระบะนะครับนะ เป็นแบบครอบครัวเป็นหลักนะครับ ผมจะมาลองทำรถช่องรถเก๋งดูนะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับนะในการนำรถดีๆแบบนี้มาเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเซเบิร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆแบบนี้มานำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ